สวัสดีครับเพื่อนๆอ่า ก็พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพราน ThaiSEM ก็จะมาบอกข่าวเพื่อนๆนะครับ ว่าเราจะมีงานสัมมนา ThaiSEM ครั้งที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาว่างนะครับ อย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนร่วมงานสัมมนากันได้ที่เว็บ thaisem ดอท คอม แต่ เดี๋ยวก่อน
In the painted room, the dark disappears with the birth of light.
ยังไม่ต้องเปิดตอนนี้ครับเพราะว่า โปรแกรมเมอร์ผมยังทำหน้ารับสัมมนาไม่เสร็จนะ
The shadow serenade beneath
สักกลางเดือนมีนานะครับ
light. From life's aura comes a sacred dance.
ก็ไปลง ทะเบียนกันได้แล้วผมจะประกาศข่าวให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับงานสัมมนา ThaiSEM ครั้งที่ห้าเนี่ย
Carefree hands hold balance and chance, you see.
มันก็เป็นงาน รวมกับ ThaiSEM ครั้ง ที่สี่ซึ่งปีที่แล้วน้ำท่วมนะ
By watching you walk, the soul learns more,
ฮะ ชาว ThaiSEM ก็ไปจัดสัมมนากันที่จังหวัด
gathering the courage to explore more of the space beyond the mind that infinite opening for
ลพบุรี โดยการขน อุปกรณ์ยังชีพนะ ครับ พวกข้าวสารอาหารแห้งไปแจกกับ
time.
ชาวบ้านที่ลพบุรี แล้วก็อยุธยานะฮะปีแล้วชาว ThaiSEM เราเนี่ยไปบริจาคน้ำท่วมกัน สี่ห้า ครั้งนะครับ จัดเป็นขบวนคาราวานไปเลย ปีนี้เราก็เลยขอมาจัดสัมมนาครั้งที่ ห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะฮะก็ในงานนี้เราก็จะมี เทคนิคต่างๆ มาให้เพื่อนดูมากมาย โดยเฉพาะ roadmap กับ blueprint ของนายพรานนะฮะที่จะทำให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในด้าน internet marketing นะฮะซึ่งผมก็จะมี roadmap ของผมนะที่ผมทำและประสบความสำเร็จ แล้วก็ของเพื่อนๆนะฮะมาให้ คนที่เข้าสัมมนาดูนะฮะอย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกคนที่สนใจนะฮะมาลงทะเบียนได้ในประมาณกลางเดือนมีนาคม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะฮะในสิ่งที่ทำนะฮะได้ดังหวังทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับชีวิตอิสระ ThaiSEM